อู้หนักขนาดเลย หอยเดือครับ ของแซ่บตามฤดูกาล เขียดทรายพี่น้องครับเขียดทรายหรือว่าเขียดจะหน้าหั่นล่ะ
ของแซ่บมัน บักกอกก็มีนี่บักกอก
ยามนี้มันไปเข้าอยู่ในทราย
สิบบาท
สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับเช้านี้ผมอยู่ตลาดนัดเช้า บ้านสองคอนครับอำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานีครับ ตลาดนี้เพิ่นมีทุกเสาร์วันพฤหัสครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศอากาศเย็นๆมื้อนี้อุณหภูมิอยู่ สิบเจ็ด องศาครับ สิบเจ็ด สิบแปด องศาประมาณนี้แหละ หนาวเด้อบ้านเฮา อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลก็หนาวขนาดเลยครับเพราะว่ามันใกล้แม่น้ำโขงครับ พอๆกันกับอำเภอเขมราฐ อุณหภูมิอยู่ ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด องศาครับตอนเช้าๆนี่ อากาศหนาวหลาย
แมลงมุมแมลงวัน และเหยื่อเบื่อหนู
ทางนี้จะมีหนู หนูนา มีปลา ปลาแก้วครับ
พี่น้องบักกอกเขียดทรายกบหน้า
เอาแม่จ้า
มีอีหยังแน่เลย
มีนกมีหนูจ้ามีสมพักเสียน
ปลาแก้วเราก็ย่างอยู่จานเดียวแล้ว
จ้า
ทางนี้สิแม่นบักนัด
มันบ่หลายมื้อนี้กุ้งก็เพิ่นบ่ลงให้มันเย็น
น้ำเย็นกุ้งก็บ่ได้บ่ครับมื้อนะ
เขาเจ้าบ่ลงไป
<laughs> งั้นผมก็บ่ลงคือกันแล้วว่าหนาวไป
เลาะบ้านเอา
<laughs> ครับ มันหนาวหลาย
ตัวใด
ใส่นี่เป็นบักนัดครับ
เก้าบาท
บักนัดหน่อไม้เด้อทางนี้ ลมวีวีลมเย็นว่อยๆ
เขียดทรายกวน
ตัวนี้เขียดทราย
มีอึ่งบักแดงมีเขียด
อืม เราจนได้ขัวเขียดละ
เออมันเย็นมันอันนั้นเขียด
ทางบ้านผมน้ำน้ำไหนายังๆอยู่เฟื่องจักสิได้บ่ได้ดอก
เออ ขวดน้ำห่วยด้วยนี่
อืม
ขวดน้ำห่วย
เขียดทรายพี่น้องครับเขียดทรายหรือว่าเขียดจะหน้าหั่นล่ะ
ทั้งเทิงมัน บักกอกก็มีนี่บักกอก
ยามนี้มันไปเข้าอยู่ในทราย
สิบบาท ตัวนี้กบใส่แงบ
จักบาทครับกบนะ
กบหน้าลอยหนึ่งจ้ะ
เขียดนี่ห้าสิบบ่เนี่ย
จ้ะตัวละห้าสิบ
เอาไปหมกสำหรับผู้ใดมัก
ไปหมกไปออมออมใส่หน่อไม้ใส่เห็ดใส่หอย
ไปหมกไปออมเขียดหน่อยมีบักกอก อันกับข้าวของเช้าเฮ็ดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
กะเพราเนี่ยจ้ะนี่เทิงลาบเทา
ยังยังอยู่บ่ แม่นหยังล่ะ
ลาบเทาแจ่วบอง <laughs> ต้มหน่อไม้สด
ซุ่มหมกปลานี่บ่ได้เฮ็ดแล้ว
บ่ซุมหมกปลาบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ <laughs> ยังยากอยู่
<laughs>
วัตถุดิบมันหลาย จักหยังเป็นหยัง
ของเปิ้นมีหน่อไม้มีบักหอยเดือปลาย่อนเห็ดบด
เรือปลาย่อนเห็ดบดเผา
โอ้มีซุอย่างเลยทางเนี้ย มีเท่า
เห็ดบดเห็ดกังฟืด
บักหอยจุบก็มี หึ โว้ยมันหนาวแม่นบ่ พี่แนวกินเราเท่าแต่ว่าบ่มีหมก
เอาแม่จ้าเขียดน้อยเด้อพี่น้องเด้อเขียดทรายก็มีกบก็มี
มีแต่ลาบเทาครับตอนนี้ ลาบเทาหน่อไม้
หน่อไม้บง
ก็ที่ยี่สิบบาท
หน่อไม้บงยี่สิบบาท
ปิ้งปลาเข็ง
กบ
ปลาเข็งยาวไปรอบมังกรพี่น้องครับ เมื่อวานนี่ก็อุ้ยทางผลเป็นอย่างนั้น เออปูเพิ่นมาแต่ไสนี่มาแต่วัดเด้ เพิ่นมาบิณฑบาตอากาศเย็นๆครับอากาศหนาวหนาวมื้อนี้ ไปเดี๋ยวเราไปทางพี่ก่อน หนาวหนาว แหนมตุ่มแล้วแล้วอยู่โอ้ว่าแม่นแล้วอยู่สองพวง <laughs> ยังหลายอยู่เด้อ มีแหนมไม่ใส่กล่องแม่บ้านไม่ใส่แล้วครับเนี่ย ลูกค้าคือบางทำไมเนี่ย เพิ่นบ่ทันมาบ่เพิ่นหนาวเนาะ ไปเฮาไปรอทางพี่ก่อน ไปรอเบิ่งพี่น้องแค่อู้มื้อนี้ ตลาดบ่ค่อยคึกคักปานใดครับแต่ว่าแม่ค้าหลายอยู่เด้ ห่านขนมหวานข้าวเขียว เราไปทางใดบุเจ้าของเพิ่น ลูกค้าบ่ค่อยหนาครับมื้อนี้แต่ว่าสินค้าก็คือจั่งมีแหน่อยู่ อากาศมันเย็นหรือว่าเพิ่นเฝ้าเกี่ยวข้าวบ่มันสิขอบเบิดล่ะ เอามาเลาะเบิ่งทางพี่ เพิ่นได้อิหยังทางนี้
หอยจะหอย
หอยจ้าหอยเราอะ
หอยหอย จ้า
เสร็จเล่น บักหอยเดือเฮ็ดบดครับทางนี้ ทางแม่เรากำลังเลือกเรากำลังเลือกไอ้เฮ็ดบด
จะเอาอะไรไปไหน สี่ กสิซ้ำไว้ละสิบแล้วมันได้เจ็ดเด้ หกสิบสี่ หกสิบสี่สี่ขีด
เฮาขายโลจังได๋แม่ค้าบักหอยเดือเฮา
โลละร้อยหกสิบนับเลือกเอาโลด
โลละร้อยหกสิบ
ร้อยห้าสิบตักเอา
เลือกเอาเลยถ้าร้อยห้าสิบนี่ตักเอาแล้ววะ
ตักเอา
เฮ็ดบดล่ะครับเฮ็ดบดโล
เฮ็ดบดโลร้อยห้าสิบ
โลร้อยห้าสิบ
แม่
เฮ็ดบดอ่อนครับ
จ้า
บดอ่อนบดแก่พุ่น
สามสิบเลยได้แม่
ของกิน
เออสองขีดมันหนักเด้
ธรรมชาติบ้านเฮาครับแนวแซ่บตามฤดูกาล
มันหนักนะ เอาสิ อ้าวจ้า
ของแซ่บตามฤดูกาลบักหอยเดียเรื่องหน่อยงามบักหอยเนาะ
น้องงัวน้องงัว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ร้อยแปดสิบแค่นั้น
บักหอยเดียแล้ว
จะฟ้าจะฟ้า
เฮ็ดเฮ็ดกับบักหอย
เอาหยังมาจ้าขวดจิ
ขอขนมแมงจีดีด
จ้าจานหนึ่งจ้าเก้าบาท
หัวที่ว่าแนวนั้นเนาะ
พ่อนสิตีอ่ะ
น้องเมียเพิ่นเขาใส่กิน
น้องเมียนี่กินบ่ได้ดอก
เอาไม่ค้อนให้กินก่อน
น้องเมียแห่ง
น้องเมียเขาไม่ขาย
น้องว่าออกบ่ครับเนี่ย
แม่น้องหัวออก
ร้อยแปดสิบบาท อู้น้อง
สิบยี่สิบ
ดอกมันคืองามแท้ละ
แขนแขนดีแล้ว
เออแขนเจ้าเกาะดีแท้แล้ว
สิได้ตะเลียแต่
น้องงัว
ไปเจ้าเบิด
มันไข่สามคือหน่วย
ไข่สามันหน่วยบางใหญ่ว่ามันว่ามันน้องคุ้ยเนาะ เออหน่วยบางใหญ่เลย น้องว่าออกแล้ว
กับบักหอยเดือด
แนวแซ่บบ้านเฮาครับช่วงนี้ก็สินี่แหละเป็นเห็ดบดป่าเห็ดบดป่าเห็ดบดสดก็มีตัวสดน่ะร้อยห้าสิบ
หกสิบสี่บวกร้อยห้าสิบสองร้อยสิบสี่บาท
ตัวนี้มันเป็นเห็ดแห้งนะครับเห็ดแห้งนี่อยู่โลละร้อยร้อยเศร้าประมาณนี้ล่ะพี่น้องครับ
เป็นโลร้อยหกสิบแต่เป็นหน่วยร้อยละสิบ
หมูไป
ออนซอนแนวอยากได้กินบ้านเฮาครับ มันก็จะเป็นตามฤดูกาลแบบนี้ล่ะพี่น้องครับไอ้ช่วงนี้มันสิเป็นเห็ดบดนี่ล่ะ มีแต่เห็ดบดแล้วก็บักหอยเดือแล้วก็จะเป็นกบหน้าปลาหน้านะครับช่วงนี้ ของกินตามฤดูกาลบ้านเฮามันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงฤดูกาลเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันหนาวครับ อากาศหนาวบักหอยเดือนะเพิ่นจะเข้าง่ายเด้อ บักหอยเดือเพิ่นจะเข้าง่ายครับช่วงนี้ คือเข้าง่ายมันจะเข้าไปอยู่ตามโพรงไม้หรือว่า ตามโพนปลวกจังซี่นะครับที่มันมีรู มันจะเข้ารูครับแล้วมันจะมันจะอ้วนบักหอย ไปเดี๋ยวเราไปทางผีเข้าก่อน มามากับแม่บ้านคือเก่าเราหนาวเราตุ่มผาอยู่ ผมก็หนาวคือกันแต่ว่าอดเอา อากาศมันเย็นครับพี่น้องบ้านเฮาก็ ถ้าเพิ่นมาเลาะตลาดเพิ่นก็จะมาสายนะนี่ผมก็มาสายแล้วเด้อครับนี่ปกติถ้าช่วงเจ็ดโมงนี่ คนจะหลายเลย แต่ว่านี่เจ็ดโมงแล้วครับ ก็คนก็บ่ทันหลายปานใด ทางพี่ก็ของป่าคือกันตัวนี้ เพิ่นเป็นเจ้าประจำครับ เห็ดบดใหญ่
เฮ็ดจ้าแม่เฮ็ด
เห็ดบดอ่อนเห็ดบดแก่ บักหอยเดือ ห่านแม่น้อม ตัวนั้นจะเป็นบักหอยครับ มีบักหอยเดือบักหอยจุบมีเห็ดบด มีหอดห้างเพิงมาเนี่ย
เอาแม่จ้า
ของป่าแท้
ปลาอีไผ่แม่
พูนพุ่น
ปลาน้ำพอง
มีแต่ห้างมัน
มีสามโล
น้ำมันเพิ่นเอาเบิดละ
สี่ร้อยเก้าสิบแปดสี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
ปลาปลาตองใหญ่
น้องใหญ่
สี่ร้อยเก้าสิบบาท
เอาทุกมาสอนกันไหมยัง
ร้านแม่นอมครับ
ใหญ่
ร้านของป่าปลาแม่น้ำโขง อากาศเย็นปลาก็สิได้บ่หลายปานใดครับช่วงนี้
ปลาอีไผ่ ปลาเพิ่นใส่จี๊ดแม่
อากาศมันเย็นมันหนาวหลาย โอ้บักหอยเดือทางนี้ ส่วนขึ้นหน่วยใหญ่แต่บักหอยเดือเพิ่น ลูกใหญ่ๆเลย ตัวใหญ่ๆพี่น้องพุ่นนะ โอ้หนักขนาดเลย หอยเดือครับ ของแซ่บตามฤดูกาล หน้าหนาวบักหอยเดือ มีหอยมีเห็ดบดผลน้ำอายเรา ลำใหญ่อยู่ เห็ดบดป่าครับ
ต้องลอยสาม
เออหันมาเบิ่งทางนี้ก่อน
หกสิบหกสาม
ปลาโจกปลาตองกายตัวใหญ่ๆครับห่านแม่น้อม
ขีดละสิบบาท
โลละร้อย
ครับ
เห็ดกระด้าง
โลหนึ่งถุงใหญ่เลยครับ
เอาไปซุป
บอตัวนี้มันเฮ็ดสูง
เห็ดซุป
อันนี้ สามโล
มันขายกิโลละร้อยตัวนี้จะเป็นเห็ดสดครับมีหนูหวายพร้อมมีหนูหวายกบนาครับทางนี้
สามโล
บักหอยเดีย ปลาแม่น้ำโขง ห่านนี้จะเป็นห่านปลาแม่น้ำโขงห่านแม่น้อมครับ ปลาแม่น้ำโขง มีเห็ดบดเห็ดกระด้างมีบักหอยจุบนำเด้อพี่น้องครับ เพิ่นมีทุกเสาร์วันพฤหัสครับอยู่ที่บ้านสองคอนครับ อู้ผมเบิ่งลูกค้าเพิ่นลูกค้าบ่หลายปานใดแต่ว่าสินค้าหลายหลายครับมื้อนี้ครับ มีแต่แนวแซ่บ ไปได้หยังน้อมากินแม่บ้านข่อยเนาะหนาว มาหนาวได้หยังนั่นนะ
โอนตินหอน
โอวัลตินฮ้อน แต่วันใดกาแฟฮ้อน ไปรอใส่นี่ ถามฟังเลยบ่
ได้แล้วครับ
บักหอยเดือเฮ็ดบดพี่น้องพูนพูน ยังหมุนหน้าหมุนหลังอยู่ครับบ่ทันจักทางไปอยู่ทางนี้สิเป็นปลาแม่น้ำโขง
โลร้อยหกสิบ
ยังแม่
ไป หอยเดียโลละร้อยหกสิบบาทโอ้หน่วยใหญ่ของเพิ่นเด้ หน่วยใหญ่
หัวหน้าอันได้แล้วหัวหน้า
สองร้อยครับ
บ่
ถามมาใหม่
เจ้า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 เอ้ยพ่อใหญ่ดิเด้
โลละร้อยหกสิบ
ตัวนี้ลูกละสิบห้าบาท
เอาระวังรถแม่ระวังรถ
ตัวนี้โล ฮะเบิดนี้เนี่ยเบิด
มันหลายราคาครับน้อยหน่อยก็อีกราคาหนึ่งน้อยใหญ่ก็ราคาหนึ่ง
เอาระวังรถด้วยแต่เด้อ
คือการจับคนละเกต
เอาเปิดแพร่มาอาจารย์
ลูกค้าก็กำลังมาเรื่อยๆอยู่ครับแต่ว่าอากาศมันเย็นช่วงนี้เพิ่นก็สิมาช้าแหน่จักหน่อย ไปเดี๋ยวเราไปเลาะทางพุ่น แอดมินก็มีแต่น้ำมูกเด้อพี่น้องครับมันเป็นจังไดบ่เอ้า บ่เห็นเพิ่นอยู่ร้านเพิ่นมารอพี่ตัว
ได้กับว่าซอง
เป็นจังไดมีหยังบ่ทางพุ่น
ได้แล้วเนาะ
กลับทางพุ่นแม่นบ่ โอ้เราคือเฮ็ดดีแท้อิหยังนะ
หากินจะได้พอขาแม่ขาเลยนะ ดีครับ
กระติบ ใบตาลบ่แม่
มาส่ง
แม่จ้ะลูก
ตาลให้ลูกเบิ่ง
โอ้ได้
ให้ลูกเบิ่งนำแหน่
ข้าวผมข้าวผม
อู้คือเฮ็ดดีแท้
อ่าจ้าจ้าจ้า
สานเองเลยเอาใบตาลสานครับตัวนี้ กระติบข้าวใบตาล
ครับ สิบซองเลยเนาะ ที่ไวลานนี่เนี่ยสิบซองเลย
โอ้เพิ่นมีงานมีบุญทางใด
ให้แล้วบ่
ฮะ
ร่วมกับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบุญนำเพิ่นมาประกาศหาไอ้บุญอยู่ อ่ะอย่านำเพิ่นเนี่ยยี่สิบบาทครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ใส่ซอง <laughs> บ้าน
ทำบุญน้ำบ่
บ้านใดก่อนครับเนี่ย
จากจากบันดงหน้าครับวันที่สามสิบครับ
ดวงหน้าสามสิบเดือนนี่ป่ะครับ
ครับเดือนนี้ครับ
เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งหมอลำนำเด้อ
เออไปหมอลำเล่าวครับ ไปถ่ายคอนเทนต์นะที่ครับ
จังหวะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับมันยื่นครับผม
ครับผม ตรงกับวันอาทิตย์เลยเนาะ วันอาทิตย์พอดีบันดงนาหมอลำเล่า
แล้วที่ที่หอดอยู่บ่
เฮ็ดบุญน้ำเพิ่นครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายอหย่าง ว่า หน่วยใหญ่เว้ย ข้าวจีก่อนละห้าบาทฮ้อนๆแม่ค้ากำลังปิ้งอยู่ ทางนี้ส่วนหลายแล้วจะเป็นผักครับ จะเป็นผักจะเป็น สินค้าจากหัวจากสวนนะป๊าดผักกระเดาเราไหม ยอดน้อยๆกำลังงามเลย เป็นเฮ็ดมัดละสิบบาทครับผักกระเดากำลังออก แถวนี้ส่วนหลายเราจะเป็นผัก มีแต่ผักอ้อยต่อยเด้อพี่น้องครับ แถวนี้ก็สิเป็นกับข้าวครับกับข้าวสำเร็จ มีอ่อมขี้เหล็กมีซุปเห็ดกระด้าง ข้าวต้มมัดก็มี มีแต่แนวแซ่บคือเก่า มีแนวเอาบ่ หืม
ไกลกันเนี่ยก็ได้ดอก
ซุปปักเม็ก เอาผู้ใดเรามาจมอยู่ข้างหลังโอ้ย
อยู่อยู่แบบว่าติดกันเลย
บ่าวต้นกล้าวันที่สามสิบ
พักกระเดา
กระเดาเคลื่อนที่
ลวกกันบ่พ่อ
ลวกแล้วครับ
ลวกแล้ว
มาละสิบบาท
เอาเด้อผู้มาคมนะเด้อ
บ่ขมปานใดครับบ่ขม ผักกระเดาพันครับ
โอ้ กระเดาทวายกับ
ครับ
กระเดาพันแล้ว
อ้าว
เอ้าคือ
ก่อนได้แล้วบ่ซอง
สาวหน่อยคือบ่ได้ไปโรงเรียนนะข้าวจี้บ่ข้าวจี้อยู่พุ่นเด้อพุ่นก้อนละห้าบาท
ได้แล้วบ่
อยู่ห่างกัน
ไปเด้อไปเด้อไอ้ วันที่สามสิบเด้อ บันดงหน้าไปหาเบิ่งหมอลำลาวสิมาเด้อ
หมอลำเมืองลาวบ่
แม่นหมอลำเมืองลาววันที่สามสิบนะ
แต่ยังเมื่อกี้
ไปกูบ่ได้เสียภาษีพุ่นบ่ได้ใจ
โซเวียตกระดาษ
ดีได้เนี่ย
<laughs> มันแม่นจังบ่ <laughs> ผักกระเดามันไปกินกับลาบซี้นตัว
นี่ส่งเลยของผม เอ๊ะกับผมใส่หนังเก็บ
บาทจ้า
ตัวนี้ สามบาทบ่แม่ ตอนนั้นไปหายังเนาะอีก
ป้าหน่อยได้บ่ยังคือแซ่บๆนะลองกิน
ปลาลงจิบสมปลาหน่อยบ่ ตัวนี้ยังก่อน สมปลาหน่อยเพิ่นแปลงแล้วล่ะตัวนี้ เอาบ่สมปลาหน่อยเจ้ากินนี่บ่ เอาอันนี้เด้
ลองไปก่อนครับ
ใจให้น้ำแม่ข่อยจังสิจกขึ้น
ถุงมาใส่เนี่ยลองไป
เอาแม่นเศร้าบาทหรือสิเอาขนมหวาน
เจ้าสิกินหยังเจ้ามา
ได้เบิดอ่ะเอาตัวนี้ก็ได้ ขนมหวานมันเดี๋ยวเบาหวานสิขึ้น <laughs> ใส่น้ำกันล่ะแม่ ไปนี่สมผักพร้อมเนี่ยนี่ เนี่ย อุ้ยผักหยังนั่นผักกุม เอาแม่ล่ะคัน
บ่มีเงินเบิดล่ะ
โอ้ยมันสิเฮ็ดบ่เงินน่ะ แม่เราอยากตักขนมหวานเราอยู่ ผักกุม
ผักกุมของ
อืมธรรมชาติเลยป่ะครับนะ
แม่นเก็บมาอยู่ของมา
เก็บเอาหิมโขง
กัน แม่น
อันนั้นเพิ่นจ่ายแล้วล่ะเดี๋ยวแต่อันสมผักไป อันนี้จะเป็นผักครับผักเมื่อวานซื้อเมื่อหลายเราบ่ทันได้กินอยู่ ผักกำลังมาหลายครับช่วงนี้ ฤดูกาลนี้พลาดบ่ได้ครับฤดูหนาวผักจะออกหลายแห้งช่วงนี้เพราะว่ามันปลูกง่ายครับ ผักปลูกง่ายแห้งก็สิแม่นหน้าหนาว แค่ไอ้บดปลูก จานละห้าสิบเหรอ หืม พอแล้วเนาะสิเอาไปใส่หยัง จักบาทแม่จาน ห้าสิบบาท โอ้ยมันอ่อนอยู่เด้นี่ พี่ตัวพี่ตัวมัน
แก่
ตังเกียเนี่ยตัวนี้มันอ่อนให้ว่าใบมันเนี่ย
นั่นร้อยครึ่งโล
ครึ่งกิโล ซ้ำเนี่ยก็สิเอาไปออมใส่ ห่วย <laughs> ย่ามนี่มันซีมีทอดเดียวเนาะ
เอาถาดได้ลูก สิบบาทพอสิบบาท
เอาเลยย่อให้เลยเนาะ เพิ่นได้พัก ถามหาผักติ๋วยามนี้ก็บ่มีครับ เห็ดบดไอ้นี่ตัวนี้จะเป็นเห็ดปลูกด้วยพี่น้องครับดอกมันใหญ่มันหนาเนี่ย
ก็แซ่บ
เห็ดปลูกครับถ้าเห็ดป่ามันจะดอกบางดอกใหญ่คือกันตอมันจะบางจังซี่นะครับ ฤดูกาลผัก
สิบบาทสิบบาทเด้อจ้าเด้อ
อย่างละสิบบาท มีแนวเอาบ่
กระจ้อนข้างหน้าบักเป้งน้อย
ผักคะน้าบักแตงผักหอม ผักหอมครับ อู้หลายอย่างหลายแนวพี่น้องครับช่วงนี้เขียวชอุ่มอุดมสมบูรณ์หลายบ้านเฮา บ่อึดแต่แนวอยากแนวกินครับ หึ ตามฤดูกาลมันพี่น้องครับมันก็ คนปานนั้นเพิ่นว่าอิหยังก่อ เพิ่นว่าไอ้บ่เอาผักยังแวะใส่ผักอีกอยู่ สินค้าของป่าก็บ่ค่อยหลายครับช่วงนี้สิมีแหน่ก็สิเป็น
มีกินลาบกับบนครับ
เป็นบักหอยหั่นล่ะบักหอยเดือเห็ดกระด้างครับช่วง ตามช่วงฤดูกาลของมันครับ เอานี่ล่ะพี่น้องครับบรรยากาศตลาดนัดเช้ามื้อนี้ครับตลาดนัดเช้าบ้านสองคอนครับ
ส้มสวยส้มหวานกะปิโลร้อยส้มหวานหวาน
อู้ยผลคนกำลังมาเด้อพี่น้องครับมื้อเช้าผมมาเจ็ดโมงหันคนบ่หลายเลย แต่ว่าตอนนี้พูนครับอยู่ไกลๆเป็นคนกำลัง
สามโล
กำลังหลั่งไหลเข้ามา
หกสิบสามโลหกสิบบาทส้มหวานหวานห้าโลร้อยเดียว
บรรยากาศดีครับวิวก็งามของกินก็หลายเด้อครับตลาดนี้ มันมีทุกเสาร์วันพฤหัสบดีครับเริ่มขายกันตั้งแต่ ประมาณตีห้ากว่าๆเกือบหกโมงพุ่นละครับ
มีส้มหวานบางมดคุณแม่จากคุณพี่ครับจอดนอจอดคอยด้านนี้ขายถูกถูกสามโลหกสิบบาท
มันมาสายแน่อยู่ตลาดเนี่ย คนหลายขนาดเลยมีโอกาสก็มาลองมาเที่ยวนำกันครับพี่น้องครับช่วงนี้ ของป่าก็คือผมบอกจะมีแต่เห็ดบดแล้วก็บักหอยเดือ
สปอร์ตป้าขึ้น
ปลาแม่น้ำโขงกบหน้าปลาหน้าไปสำหรับพี่น้องครับ
อาสมหวาน